มีอะไรแชร์ไหมเนี่ย
วันนี้มีอะไรจะให้ดูนะคะ วันนี้ไปช้อปปิ้งทั้งวันนะหนูกามานะได้เท่าไหร่บอสอยากรู้ไหมคะ
อะไร
ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ
อยากรู้อยากรู้
นี่ให้ดู นี่
โอ้
ใช่เนี่ยเดือนนี้
19,000ไงโอ้โหนี่เยอะนะดีใจไหมว่าก่อนปีที่แล้วมึงจะฆ่าตัวตายตอนนี้มึงเดือนนี้มึงได้400,000 มึงคิดว่ามึงเกินฝันไหมหมด
400,000 กว่าแล้ว โอ้บอก หนูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วดีใจคือแบบว่าโคตรดีใจเลยค่ะบอก หนูมาเจอใช่ชีวิตเปลี่ยนไปขึ้นค่ะ
เหรอ
ตอนนี้ก็คือ ตอนเมื่อก่อนนะเราอยากซื้อกระเป๋าไปแล้ว150แล้วก็9อะไรอย่างเงี้ยตามตลาดนะใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือซื้อกระเป๋าไปเลยแบบ 60,000กว่าโอ้โห
อืม
หนูนี่แอบร้องไห้เลยบอสรู้ไหมตอนที่บอสขับรถอ่ะ เพราะว่าเราไม่เคยจับแบบนี้ไง
ทำไมอ่ะ ทำไมร้องไห้ ร้องไห้เพราะมันแพงเหรอหรือว่าดีใจหรือว่า
ดีใจเกินบอสดีใจเกินเพราะว่าเราเห็นภาพตะกอนไงเห็นภาพตะกอนไงเราไม่เคยใช้แบบนี้ อันนั้นก็คือได้มาแล้วก็คือว่าหนูหอมด้วยนะหอมหอมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอเคมีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆไหมสำหรับคนที่เพิ่งเริ่ม
ก็อยากจะบอกว่าเนี่ย
ถามยังไง
เวลาบอสฟังอะไรนะบอสไลฟ์ใช่ไหมคะไปจบค่ะ แบบภาษาไทยใช่ไหมคะคณะผู้โหนภาษาไทยเนี่ยพวกเราอ่ะอ่านภาษาไทยไม่ออกนะแต่ว่าเราจดอยู่ นะคะ แล้วก็จบไลฟ์เยอะๆแล้วก็แบบว่าคนนั้นที่อยากจะท้อใช่ไหมคะไม่ต้องท้อไม่ต้องท้อนะ
อืม
ไม่ต้องเครียดเราถ้าเรายิ่งเครียดความคิดดีๆนะมันไม่ออกมาค่ะ เราอยู่แบบมีความสุขอะอะไรที่อะไรนะ เรื่องส่วนตัวอะไรนี้เนี่ยถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานใช่ไหมคะแย่ๆออกนะคะ
อืม
อันนี้คือฝน ไออะไรนะ
ทำเอง
ไอทำเองนะคะนั่นแหละลองทำงานแบบมีความสุขอะอะไรอย่างเงี้ยความคิดดีๆออกมา แล้วก็รายได้ดีๆก็เข้ามาค่ะบอกทุกคนนะคะสู้ๆนะพวกเราทำได้
อืม
ทุกคนต้องทำได้ค่ะผมเชื่อนะคะ
ใช่ ไม่ยากเลย
สู้ๆค่ะ
เดี๋ยวเปิดมาให้บ๊ายบาย